สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อในปลายเดือน ธันวาคม เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นเดือนที่ หนึ่งนะครับ หรือเป็นเดือนแรกของปี หกเก้า นั่นเองนะครับ ก็เปิดศักราชใหม่มา มีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวง หรือมีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด หก ครั้ง มันเยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็นสอง อี พี ครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกมีดาวย้าย สาม ดวงนะครับ จะมี อี พี ที่สอง ตามมาอีก สาม ดวง ยังไงก็ฝากติดตามรับฟังกันด้วยนะครับ ใน อี พี หน้าเนาะ ผู้ที่เกิดราศีมังกรดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามังกรทางทิศ ตะวันออกหรือขวามือนะครับ ได้ทั้งราศีลัคนาเช่นจุดเดียวกันครับ ตนุราศีมังกรตรงนี้เนาะ มีดาวชุมนุมกัน แล้วมาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนของราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็คือดาวเสาร์นั่นเองครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวโคจรช้าขณะนี้ยังโคจรอยู่ที่เดิมที่ราศีกุมหลังจากถอยหลังมาประมาณ สี่เดือนครึ่งอยู่ในราศีกุมนะครับ จะโคจรย้าย เดินหน้านะครับ ย้ายเนี่ยย้ายราศีเนี่ยเดินหน้าเนี่ยในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ หกเก้า เนาะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเดือนหน้าของอันนี้ไม่ได้หมายถึงเดือนหน้าที่เราอยู่ปัจจุบัน แต่เดือนหน้าของการพยากรณ์นะครับ เราพยากรณ์เดือนมกราถูกไหมครับ แต่ว่ามันจะเป็นเดือนกุมภานะครับ กลางเดือนเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับ อย่างถาวรเนาะ จะไม่กลับมาในราศีกุมอีกแล้วนะนะครับ ในช่วงรอบนี้รอบ สามสิบ ปีนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่มาอีกแล้ว มายังมาอีกในราศีกุมอีก สามสิบ ปีนะครับ คือรอบวัฏฏะของดาวเสาร์เนี่ยคือ สามสิบ ปี จะมาอยู่ในราศีกุมเช่นเดิมนะครับ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเป็นอย่างไร เมื่อ สามสิบ ปีนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น คล้ายๆ แต่ไม่ทั้งหมด มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง แล้วก็จะอีก สามสิบ ปีข้างหน้าที่ใครยังมีอายุเหลือ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ยังได้อีกนะครับ อืม สำหรับตัวผมยังได้อีกนะ <laughs> หมายถึงเกณฑ์เฉลี่ยอายุนะครับ ก็ยังได้อีกหนึ่งรอบนะ อืม ของดาวเสาร์ที่มาอยู่ในราศีกุมนะครับ ยังยังทันอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ เรามาดูกันต่อที่ เอ่อดาวเสาร์เนี่ยนะครับได้ตำแหน่ง เขาเรียกว่าไม่ไม่ขอโทษครับดาวเสาร์ไม่ได้ตำแหน่งแต่เกาะกลุ่มกับดาวราหูได้ตำแหน่ง อันเนี้ยเราเคยพูดหลายครั้งแล้วขอพูดอีกนิดหนึ่งคือขอพูดทุกคลิปนะแต่จะพูดให้กระชับแล้วก็เร็วนะครับไม่พูดเยินเยอะดาวเสาร์เนี่ย ไม่ได้เป็นเกษตรในราศีกุมนะครับเพราะเราใช้ระบบดาวแปดดวงมีดาวราหูด้วยดาวราหูเป็นเกษตรอยู่ทนโทจะบอกว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรไม่ได้นะครับเอออีกอย่างหนึ่งคือถ้ามีดาวราหูปรากฏจะไม่ให้ดาวเสาร์เป็นเกษตรแต่ ไม่ว่าราหูจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะดาวเสาร์จะมีวันได้เป็นเกษตรในราศีกุมนะครับแต่ถ้ามีแค่ดาวเจ็ดดวงไม่มีดาวหูดาวราหูเนี่ยอันเนี้ยดาวเสาร์จะเป็นเกษตรในราศีกุมได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็แบ่งแยกเกษตรเก่ากับเกษตรใหม่ให้ให้ชัดเจนอย่าปนกันอย่ามั่วนะครับเออดังนั้นดาวเสาร์ไม่ใช่เกษตร แต่มีกำลังเพราะอยู่ในเรือนของคู่มิตรนั่นเองและอยู่ในเรือนคู่คู่มิตรเนี่ยเป็นเกษตรมันก็เลยทำให้มีพลังเยอะทีนี้ดาวราหูเป็นเกษตรกุมเนี่ยมันจะหมายถึงความหนักแน่นมั่นคงมี passion เยอะแต่อยู่ในเรือนการเงินหรือกระดุมพระหมายความว่าคุณจะมี passion ในการหาตังค์นะครับมี passion ในการ ขวนขวายหาตังค์ดาวประจำตัวประจำเรือนการเงินขวนขวายหาตังค์ดาวราหูเป็นเกษตรในเรือนการเงินเงินไหลมาเทมาหมายความว่าเสาราหูคู่มิตรใหญ่อยู่ในเรือนการเงินถึงจะไม่ใช่เกณฑ์ลัคนาแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากอยู่ในราศีที่ดีมากจึงเป็นการที่จะให้คุณเนี่ยได้จับเงินก้อนเงินก้อนใหญ่นะครับแต่คุณยังไม่ถึงกับรวย คือมันจะปูทางให้คนบางคนเนี่ยรวยได้เลยครับในช่วงนี้นะอ่าเสาราหูกุมกันเนี่ยรวยได้เลย อยู่ในเกณฑ์ลัคนาเอ้ยไม่ขอโทษครับมีดาวประจำตัวเข้าไปอยู่เนี่ยมันก็ทำให้รวยได้เลยแต่หมายความว่า ไม่ใช่รวยทุกคน แต่มันจะมีบางคนบางกลุ่มที่ราศีมังกรหรือลัคนามังกรเนี่ยจะรวยได้อันนี้มีสิทธิ์แน่นอนครับแน่นอนแต่ไม่ใช่ทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนแน่นอนแต่ได้แน่นอนสำหรับคนราศีมังกรบางกลุ่มนะครับทีนี้ เสาราหูได้มิตรใหญ่ได้คู่มิตรอุปถัมภ์หมายถึงจะมีคนมีอิทธิพลจำไว้นะครับมีคนมีอิทธิพลจะมาเปิดช่องทางการเงินให้กับคุณการคบกับ มาเฟียก็ดีอย่างทำให้เราอ่ะมีคนปกป้องมีคือราหูมัน protection สูงอะครับเออ ทีนี้คือรักเพื่อนรักเสามากราหูนี่เป็นกับเสาเนี่ยเป็นเพื่อนเกอแค่คือดาวเสาร์ไม่มีเพื่อนดาวหมายถึงดาวนะดาวไม่มีเพื่อนมันมีแค่ดาวราหูดวงเดียวเท่านั้นที่เป็นเพื่อนของเขาดาวเสาร์เนี่ยดังนั้นเนี่ยเพื่อนคบน้อยไม่มีเพื่อน คือเพื่อนจริงใจจริงจังจริงแบบ คือสุดยอดอะเพื่อนดีมากแต่มีแค่คนเดียวนะครับสำหรับดาวเสาร์ก็ถือว่าได้เพื่อนดีนะครับแต่ระวังอย่างหนึ่งนะการที่คุณคบกับราหูดาวเสาร์อะคบกับราหูเนี่ยมันหมายถึง คบกับนักเลงหัวไม้ คบกับผู้มีอิทธิพลคบกับพวกเจ้าพ่อเจ้าพ่อมาเฟียดังนั้นเนี่ยวิธี วิธีการก็คือระวังระวังเรื่องคือคุณเป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วแหละดีแล้วแต่แค่ว่าให้ระวังว่าการคบหาคนเหล่านี้จริงอยู่ว่ามัน มันอลังการแต่ มันมีผลที่ต้องจ่ายค่าตอบแทนเหมือนกันนะอืมหนึ่งคือ เราอ่ะ อาจจะถูกกดดันจากผู้มีอิทธิพลนี้เองสองคือมันเหมือนกับเขาจะต้องจูงเราตลอดอ่ะเออเขาพาไปไหนเราก็ต้องไปนั่นคือราหูมันเป็นผู้นำนะไม่ใช่เสานะครับเวลาเป็นเพื่อนกันเนี่ยราหูจะกล่อมเสาราหูเป็นตัวกล่อมจะคืออยู่ที่ไหนจะกล่อมคนนั้นมันดึงดูดไงดวงดาราหูมันมันหมายถึงการดึงดูดมันเพื่อนเยอะมันมีพวกเยอะดังนั้นเนี่ยคนเสาไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มีพวกหัวเดียวกระเทียมลีบดังนั้นเมื่อไปคบกับราหูอ่ะก็ต้องตามเขาเป็นปริยายก็จะไหมครับเพราะอยากได้เพื่อนไงอยากมีเพื่อนไงแล้วเขาดันเข้าใจแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีเราก็เลยต้องตามใจเขาเขาก็จะพาเฮไหนเฮนั่นดังนั้นเสาราหูเฮไหนเฮนั่นได้รับก้อนใหญ่อาจารย์ผมจะพูดแบบนี้ได้รับก้อนใหญ่ก็คืออสังหาเกี่ยวข้องอสังหา เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่อย่างที่บอกไปแต่ก็เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลได้ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าระวังคบกับคนมีอิทธิพลก็ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเรื่องดีเสมอไปต้องมีค่า จ่ายตอบแทนเช่นเดียวกันนะครับอ่ะประมาณนี้ทีนี้เราไปดูกันต่อที่เดือนมกราคมหกเก้าดาวดวงแรกจะย้ายก็คือดาวเกตโคจรเข้าสู่ราศีมีนวันที่ห้ามกราคมหกเก้าดาวเกตย้ายจากราศีเมษภพพันธุเข้าสู่ราศีมีนภพสาชะก็ถือว่าโอเค ยังไม่เสียอะไร ดาวเกตอยู่ในเรือนสาชะเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวเกตเป็นดาวฉายานกสองหัวถามว่าทำไมนกสองหัวคืองงไม่เข้าใจคือดาวเกตเนี่ยเป็นดาวที่ ไม่เลือกข้างเขาอยู่ตรงกลางเหมือนผมเนี่ยเหมือนประเทศไทยนี่แหละอยู่ตรงกลางจะบอกว่าเป็นนกสองหัวเออก็ช่างนะครับ แต่ว่าเราเป็นคนที่ friendly เราเป็นคนที่ไม่อยากมีเรื่องกับใครเข้าใจปะเราไม่อยากมีเรื่องกับใครไม่อยากขัดแย้งกับใครเราจึงเป็นดาวนกสองหัวเราก็ยอมยอมเป็นนกสองหัวเพราะเราไม่ คือเอาตรงๆนะ มีเรามีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนมันไป โดนโกงอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วถามว่า เนี่ยเพื่อเพื่อนเกลียดคนนี้เราต้องเกลียดเขาไหมครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยเกลียดสิเพราะว่า เราก็ต้องเข้าข้างเพื่อนสิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เข้าใจนะครับก็จริงก็ได้ไม่มีปัญหาไม่มีใครว่านะครับแต่ถามว่าไม่เกลียด แล้วก็ฉันก็ไม่ได้ผิดใจกับเขานี่ เขาก็ยังเป็นเพื่อนฉันเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยมันแล้วถามว่ามันต้องผิดใจกันเหรอในเมื่อเขาไม่ได้ทำอะไรให้เราถูกปะแต่เราอาจจะแค่ระมัดระวังติดลบนิดนึงว่าโอเคเขาเคยทำอย่างนี้กับเพื่อนเรานะเราก็อาจจะโดนทำแบบนั้นเหมือนกันแต่เขายังไม่ทำเราก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยมันไม่ยุติธรรมถ้าเราจะไปกีด กีดกันว่า กันซีนว่าเขาไม่ดีอ่ะเอออะไรแบบเนี้ยคนบางคนนะครับเขาไม่ดีด้วยกันมันอาจจะเป็นดึงดึงดูดของเขาแต่ไม่ใช่เราดังนั้นเราก็ควรจะเป็นกลางด้วยการที่เออเป็นนกสองหัวก็นกสองหัวเราอยู่ด้วยกันสองฝ่ายแต่เราไม่เดือดร้อน อ่ะเหมือนไทยกัมพูชาไทยเขมรเนี่ยครับถามว่าก็ถ้าเปิดนานาชาติไม่เข้าข้างเราเราก็รู้สึกว่าเราก็โดดเดี่ยวถูกไหมครับแต่ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่ เออเพราะว่าเราถูกลุกล้ำอธิปไตยของเราเราก็ต้องจัดการอันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนนั้นแต่ว่า ถ้ามีคนที่บอกว่า เราไม่ชอบกัมพูชาแต่ถ้ามีคนเข้าข้างกัมพูชาเราจะเกลียดชาตินั้นไหม คนทั่วไปชาวเน็ตเกลียดแน่นอนแต่ถามว่าประเทศเราต้องเกลียดไหมครับไม่ถามว่ามันเป็นมิตรกันเนี่ยมีปัญหาอะไรช่วยเหลือกันได้เรื่องนี้คือเรื่องนี้ไม่เห็นจะต้องเกี่ยวกับเรื่องอื่นถูกป่ะครับอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยแยกแยะนิดนึง แต่ผมเข้าใจอารมณ์นะผมก็เคยเป็นไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็นเป็นแต่ไม่ใช่ทุกเคสก็เอาเป็นว่าถ้า ถ้ามันไม่ใช่หน้าหมั่นไส้จริงๆอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดใครถูกป่ะครับเออแล้วก็ดีๆกันไว้นะครับมีปัญหาอะไรช่วยเหลือกันเผื่อเราตกระกำลำบากมีเขาอยู่ทนโทษอยู่ตรงหน้าเนี่ยแล้วเราไม่ขอความช่วยเหลือจากเขาเหรอครับเออดังนั้นเนี่ยเราก็ดีกว่าเกลียดกันนะอ่ะประมาณเนี้ยก็ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าดาวเกตอยู่ในเรือนสาชะเนี่ยจะพลิกผันพลิกล็อกมันจะเป็นการพลิกล็อกพลิกล็อกให้เกิดสถานการณ์ที่เจอเพื่อนนะครับโดยไม่คาดฝันแต่เพื่อนเนี่ยจะเป็นเพื่อนที่บอกไม่ได้หรอกว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ดูโดยรวมจะดีเพราะว่าดาวเกตอยู่ในเรือนภพที่ดีจึงพลิกผันเป็นทางที่ดีดังนั้นดาวเกตอยู่ใน อยู่กุมดาวบาปเคราะห์อยู่ในเรือนร้ายก็จะพลิกผันให้ร้ายถ้าอยู่ในเรือนดีเหมือนสาชะเนี่ยเรือนดีและไปกุมกับดาวสุภเคราะห์ก็จะพลิกผันไปในทางที่ดีเช่นเดียวกันครับ เออเราไม่เราไม่ทันละอ่ะจบต่อไปดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมังกรวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้าตามจริงว่าจะเล่าเล่าของตัวเองให้ฟังแต่มันไม่ทันละ ดาวพุธเข้าสู่ราศีมังกรสิบเอ็ดมกราคมหกเก้าดาวพุธออกจากราศีวินาศเข้าสู่ราศีตนุก็คือราศีมังกรนะครับก็คือขึ้นรอบใหม่นั่นเองในรอบหนึ่งปีดาวพุธมาทับลัคดาวพุธทับลัคไม่มีตำแหน่งแต่ดาวพุธเนี่ยมาจากเรือน อริกับเรือนสุภะดันมาจากดีหนึ่งเสียหนึ่งซะด้วย ทีนี้ถามว่าดาวพุธมาทับลัคเนี่ย มันมีด้านดีหรือด้านเสียทั้งสองครับเราต้องแยกนะหลายคนไม่เข้าใจคำว่ามีดีมีเสียบางคนคิดว่าเอ้ามันจะดีก็บอกว่าดีมันจะเสียก็บอกว่าเสียทำไมต้องบอกว่ามีดีมีเสียบางคนงงแล้วไม่เข้าใจหงุดหงิดไม่เข้าใจ คืออย่างนี้ครับแยกกันเรื่องดีมีเรื่องเสียมีมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันจะมาบอกว่ามันจะเป็นเรื่องดีเรื่องเสียเลยมันตอบไม่ได้เข้าใจไหมครับคืออย่างนี้ อริตนุและเป็นดันดาวพุธด้วยก็หมายความว่าปากคนราศีมังกรต้องระวังเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาครับเพราะดาวพุธเป็นอรินะครับปากเราเนี่ยเป็นอริดังนั้นเนี่ยปากพาซวยพูดภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆระวังปากพาซวย พุธไปทับตัวเนี่ยแล้วอริมาทับตัวคืออริวิ่งก็หาตัวเอง แปลว่าเราไม่ได้สร้างอะไรเลยนะแต่ปัญหามันวิ่งเข้ามาหาเราเองดังนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเพราะว่าบางทีมันชวนทะเลาะ อืมมันชวนทะเลาะเนี่ยเหมือนน้องหมาตอนเนี้ยมันเห่า คือ มีคนมาเยี่ยมแม่แล้วมาคุย ก็เลยทำที่บ้านนี่แหละครับมาเยี่ยมที่บ้านก็เลยน้องหมามันก็เลยเห่า ก็เลยแบบเนี่ยขึ้นเลยรู้สึกว่าแบบ กำลังทำทำคลิปทำงานอยู่ทำไมต้องมาเห่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันเนี่ยเนี่ยก็อยากจะ ใส่อยู่เนี่ย ผมเป็นคนหงุดหงิดง่ายเพราะเป็นโรคไทรอยด์เนาะอ่าก็เลยแบบ มันมันปีดมันขึ้นอันนี้ดีขึ้นแล้วก็เลยทำให้ยังพอควบคุมสถานการณ์และอารมณ์ได้อยู่นะครับแต่รู้สึกปีดเหมือนกัน ตอนนี้ปีดมากอยากแบบ เออ อ่ะโอเค ทีนี้ เดี๋ยวมันไม่จบเอาต่อที่ดาวพุธมาทับหลักเนี่ยมาจากเรือนสุภะด้วยสุภะแปลว่าผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนความสุขความเจริญพอมาอยู่ในทับตัวเนี่ยก็หมายความว่าแนะนำว่าทำคือเรียนรู้ให้เป็นผู้ใหญ่ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่นิดนึงแล้วมันจะแก้ปัญหาได้หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่จะวิ่งเข้ามาหาเราคือทั้งอาริและ ผู้ใหญ่วิ่งเข้ามาหาตัวหนึ่งแปลได้ง่ายๆเลยว่าผู้ใหญ่อาจจะนำปัญหามาสู่ตัวเรา นะครับ สองคือระวังเรื่องเอกสารในการผ่านแดนต่างถิ่น อย่างเช่นเราจะไปต่างประเทศเนี่ยสุภาพแปลว่าต่างประเทศอริคือยุ่งยากตนุคือตัวเราเราจะเข้าต่างประเทศ อืมยุ่งยากนะครับเอกสารดาวพุธ ยุ่งยากเรื่องเอกสารนะครับจะเซ็นสัญญาระวังดูดีๆจะมีปัญหา โดยเฉพาะคน คือระวังคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะครับหรือวิ่งหาผู้ใหญ่กว่าจะแก้ไขได้ถามผู้ที่สามารถช่วยเหลือเราได้อะเขาจะช่วยเหลือเราได้นะครับทีนี้ดาวอาทิตย์ดวงที่สามก็จะเข้าสู่ราศีมังกรสิบสี่มกราคมหกเก้าดาวอาทิตย์มาจากเรือนมรณะซะอีกมาทับตัวอีกอริมาทับตัวแล้วมรณะยังมาทับตัวอีกเหลือแต่วินาศนี่แหละที่ไม่ได้มาทับตัว แต่วินาศไปอรินะครับดังนั้นสัมพันธ์กันหมดเลยวินาศอริอริทับตัวและก็มรณะทับตัวอริมรณะวินาศทุกสถานภพครบเลยครับมาทับตัวดังนั้นระวังให้ดีนะ เอ่อมรณะตนุเนี่ยคือความเบื่อหน่าย มันอุปสรรคมันเยอะวุ่นวายทับตัว เออมันก็เลย คือหงุดหงิดรำคาญเหมือนผมตอนนี้เลยหงุดหงิดรำคาญ มัน วุ่นวาย โดยเฉพาะ การสื่อสารคำพูดและการเซ็นสัญญาจะเป็นผิดจะนำภัยมาสู่ตน ต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเซ็นสัญญาไปก่อนถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง การพูดการสื่อสารระวังข่มใจให้ดีพยายาม เอ่ออะไรคิดในแง่บวกแล้วก็พยายามผ่อนคลายปล่อยวางนะครับแล้วก็ อ่ะมันก็จะได้ไม่เกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาใดๆนะครับจะได้ไม่วุ่นวายทีหลังอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเดือนมกราคมมีทั้งดีและเสียดีคือลาภก้อนโตเสียคือดาวอริมรณะวินาศมาทับตัวหมดเลยครับอาจจะมีความ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงมากเลยดังนั้นเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลนะครับดังนั้นเดินทางครับเดือนมกราคมเป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวอยู่แล้วไปเดินไปเดินทางไปท่องเที่ยวก็จะทำให้เราลดปัญหาลดแรงตึงเครียดนะครับก็ทำให้เรามีความสุขไปที่ที่มีความสุขแล้วเราจะมีความสุขครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ